สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับสู่ชาญชลาภาษาไทยกับครูสิปปกรเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูชวนพวกเรามาเรียนรู้เรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับภาษาไทย แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานั้น ครูอยากจะชวนพวกเราทุกคนลองอ่านข้อความทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ว่ามีอะไรบ้างที่เหมือนหรือแตกต่างกันนะครับเด็กๆ ข้อความทางด้านซ้าย อ่านได้ว่าอย่างไรครับลองอ่านออกเสียงพร้อมๆกันเลยนะลูก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้จัดทำโฆษณาประชาสัมพันธ์เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว ส่วนข้อความทางด้านขวามือเราจะอ่านได้ว่า ททท.ได้จัดทำโฆษณาประชาสัมพันธ์เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยว นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ ข้อความทางด้านซ้าย นักเรียนจะสังเกตว่าจะยาวกว่าทางขวามือ ให้นักเรียนลองสังเกตสีที่ครูเน้นให้ชัดเจนขึ้นมานะครับ คำว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กับ คำว่าททท.ทางซ้ายมือมีลักษณะอย่างไรครับ ใช่เลยครับเด็กๆซ้ายมือเนี่ยข้อความจะยาวกว่าทางด้านขวามือ นั่นก็หมายความว่า ทางด้านซ้ายมือ เป็นข้อความที่ใช้คำเต็มจะยาวกว่า ส่วนข้อความที่ใช้คำย่อจะสั้นกว่านั่นเองนะครับ วันนี้ครูชวนพวกเรามาเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการใช้และการอ่านอักษรย่อ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นครูพาพวกเรามาทำความรู้จักกับความหมายของอักษรย่อ อักษรย่อก็หมายถึงตัวอักษรที่ใช้เขียนย่อคำให้สั้นลงเพื่อความสะดวกในการเขียน การเขียนอักษรย่อจะต้องใช้เครื่องหมายมหัพภาคหรือเครื่องหมายจุดไว้ท้ายอักษรย่อด้วย เราจะมีหลักเกณฑ์ในการเขียนอักษรย่อได้ดังต่อไปนี้ ข้อแรก การเขียนอักษรย่อจะต้องมีมหัพภาคกำกับอยู่เสมอ ข้อต่อไป การใช้พยัญชนะต้นของพยางค์แรกของคำเป็นตัวย่อนั่นเองนะครับ สรุปได้ว่าในการใช้พยัญชนะต้นของพยางค์แรกของคำเป็นตัวย่อ จะแยกออกเป็นคำเดียวใช้ตัวอักษรย่อตัวเดียวแม้ว่าคำคำนั้นจะมีหลายพยางค์ และรูปแบบที่ 2 ถ้าใช้ตัวย่อเพียงตัวเดียวทำให้เกิดความสับสน และอาจจะมีคำซ้ำกันหรือพยัญชนะซ้ำกัน ให้ใช้พยัญชนะของคำหรือคำถัดไปเป็นตัวอักษรย่อได้ ยกตัวอย่างในกรณีแรก ถ้าเป็นคำเดียวใช้ตัวอักษรย่อเดียว แม้ว่าคำคำนั้นจะมีหลายพยางค์ ยกตัวอย่างเช่นภาพนี้ เด็กๆคิดว่าเป็นภาพอะไรครับ ใช่แล้วครับ ภาพนี้เป็นสถาบันทางการเงิน นั่นก็คือคำว่าธนาคาร เราจะใช้ตัวอักษรตัวเดียวนั่นก็คือทอทงเป็นตัวอักษรย่อ เราก็จะเขียนว่าทอทงตามด้วยเครื่องหมายมหัพภาค ต่อไปคำว่าศาสตราจารย์คำว่าศาสตราจารย์ก็หมายถึงตำแหน่งทางวิชาการของผู้ที่ทำหน้าที่สอนอยู่ในระดับมหาวิทยาลัย เราจะใช้สอศาลาเป็นตัวอักษรย่อ เขียนย่อได้ว่าสอศาลาตามด้วยเครื่องหมายมหัพภาค ถ้าใช้ตัวย่อเพียงตัวเดียวแล้วทำให้เกิดความสับสนหรืออาจจะเกิดคำซ้ำกัน ก็ให้ใช้พยัญชนะของพยางค์หรือคำถัดไปเป็นตัวอักษรย่อได้ เช่น ภาพนี้เป็นอาชีพอะไรครับเด็กๆ เก่งมากเลยครับ ตำรวจ เราสามารถใช้พยัญชนะ2ตัวนั่นก็คือต่อเต่ารอเรือตามด้วยมหัพภาค และผู้อำนวยการเราก็จะใช้ผอผึ้งออ่างเป็นตัวอักษรย่อตามด้วยเครื่องหมายมหัพภาคนั่นเองครับเด็กๆ นอกจากนี้ถ้าคำที่จะนำพยัญชนะต้นมาใช้เป็นอักษรย่อมีหอนำให้เราใช้พยัญชนะที่อยู่หลังหอนำเป็นอักษรย่อ ยกตัวอย่างเช่นคำว่าเด็กหญิง นักเรียนจะสังเกตว่าคำว่าหญิง ผสมด้วยหอหีบเป็นตัวอักษรเป็นหอนำเราก็จะเขียนตัวย่อได้ว่าดอเด็กจุดยอหญิงจุด นั่นเองนะครับ ส่วนตัวอย่างต่อไปคำว่าทางหลวง เราจะเขียนย่อได้ว่าทอทหารลอลิงจุด เนื่องจากหอหีบเป็นอักษรนำนั่นเอง เด็กๆครับ นอกจากนี้หลักเกณฑ์ในการเขียนอักษรย่อ ยังหมายถึงรวมกับประโยคหรือข้อความอื่นๆ ที่ให้เขียนเว้นวรรคหน้าและหลังตัวอักษรย่อทุกครั้งด้วย และข้อสุดท้าย เวลาเขียนอักษรย่อร่วมกันหลายๆคำให้เราเขียนเว้นวรรคระหว่างกลุ่มของอักษรย่อด้วยนะครับ ข้อสังเกตสุดท้าย ในการเขียนอักษรย่อนั้น จะมีตัวอย่างและวิธีการใช้ชัดเจน และมีการกำหนดอักษรย่อไว้แล้ว เราไม่สามารถมาย่อคำหรือใช้อักษรย่อได้ตามอำเภอใจ เราควรจะใช้อักษรย่อตามที่กำหนด เพื่อให้ใช้ได้อย่างทั่วถึงและคนอื่นๆ เข้าใจความหมายของเราเช่นกันนะครับเด็กๆ วันนี้ครูก็ฝากเรื่องอักษรย่อไว้ด้วย และพบกันใหม่ชั่วโมงต่อไป สวัสดีครับ